สวัสดีครับ วันนี้ก็มาน้อยทัวร์นะครับ พาเราพามายามเบ็ดกบกันนะครับ นะครับ มาดูคันแรกกันเลยนะครับ ว่าจะพอมีตัวกันไหม ดูบรรยากาศกันนะครับเนี่ย สวนยางครับ น้ำท่วมมาแห้งๆครับแฉะๆมาดูครับ โอ้ไม่ฟาวครับ เอ้าติดครับโอ้โหดูครับนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้ คันแรกแหงหมานเลยครับ ไงครับเดี๋ยวผมจับก่อนนะครับโอ้ยไปนู่นครับเดี๋ยวจะหลุดครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ดูเลยครับ ไงนะครับจับโดยละม่อมนะครับ โอ้เฟดครับโอ้ ได้แล้วครับหนึ่งตัว นี่ ได้ขามาด้วยครับครับ ครับ ว้าวตัวที่สองของเรานะครับในเช้าวันนี้นะครับ ในตัวนี้ตัวไม่โตครับนะครับเห็นไหมครับ ไอ้จ้ะ เสร็จครับได้อีกหนึ่งตัวนะครับแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ <laughs> ได้ตัวครับตัวน้อย อีกหนึ่งแต้มนะครับของเรานะครับ นำมาเยี่ยมกันต่อเลยนะครับ ฝนตกลินๆนะครับเช้าๆฝนมาแล้วครับฝน สาธุฝนตกนะครับเช้านี้ ทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าฝนตกนะครับ เรายามกันต่อนะครับเราเก็บกันมาละ เจ็ดหลังนะครับ เราได้กันมาสองตัว นี่เรามาดูหม่องนี้กันนะครับว่า มีตัวไหม ตามกันไปครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ได้หม่องนี้ไหมตัวหนึ่ง มีหรือเปล่า โอ้หมดครับ โดดไปเลยครับจ้ำ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะติดครับ ไม่มีรอย อันนี้ฟาวนะครับ บรรยากาศยามเช้า คันนี้กันว้านิ่งๆครับคันนี้ก็ฟาว ไม่ได้ครับ ไม่อยู่ ฟาวครับ นี่เอาชงลงไว้นะครับ โอ้ใส่ไม่มีตัวครับ อุ้ยนู่นนู่นครับนู่นครับ กลับคันนู้นครับติดครับ นี่นี่ครับเก็บคันนี้ก่อน นี่ครับ โอ้ กบ กบเอฟครับอีกหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ของเช้าวันนี้ของเรา คุ้มครับสามแต้มนะครับเช้านี้ เบ็ดสิบกว่าหลังนะครับ นี่ครับอีกแต้มหนึ่งของเรานะครับ สวยๆครับ นางๆครับ เรามาสรุปยอดกันนะครับเราได้กบมา ห้าตัว นี่หนึ่งสองตัวนางๆสามตัว ได้ตัวหนึ่งแล้วก็กบตัวหนึ่งครับ ตัวแล้วก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ ยังกินมาลอยแล้วก็ปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาขยง ช่อนสองตัวขยงหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณมาน้อยออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณพระคุณมากครับ